สวัสดีค่ะพวกเรามาจากกลุ่มของประเพณีของจังหวัดขอนแก่นนะคะ เราจะมาเริ่มจากเดือนอ้ายนะคะ
ค่ะ
เดือนอ้ายคือเดือนบุญข้าวกำนะคะ คือนิยมทำในเดือนอ้ายคือเดือนธันวาคม เดือนอ้ายคือเดือนธันวาคมนะคะ เนื่องจากว่าชาวนาว่างจากการทำนา
หลังทำงานเสร็จค่ะ
เป็นพิธี ใช่ค่ะหลังทำนาเสร็จเป็นพิธีทำบุญ ผู้ ให้พระภิกษุสงฆ์นะคะ ผู้ต้องอาภัส
ค่ะเดือนต่อไปเลย
นี่นะคะ เดือนบุญคูณลานนะคะก็คือ เป็นพิธีที่ชาวอีสานนิยมปฏิบัติ เป็นพิธีที่ชาวอีสานถือปฏิบัติหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จ จะมีการทำนานวดที่ลานนวดข้าวนะคะ จากนั้นจึงนำข้าวที่นวดแล้วออกมากรองรวมกันให้สูง จึงเรียกว่าคูณลานนะคะ เดือน 3ต่อมานะคะเดือน3ค่ะ
เอ้ยมืดจังเลย
บุญข้าวจี่ค่ะ บุญข้าวจี่ที่นี้ก็คือนิยมทำกันในเดือน3ซึ่งเป็นเดือนที่ชาวนาเก็บข้าวและนำขึ้นยุ้งฉางเรียบร้อยแล้วข้าวจี่คือข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้วนะคะ แล้วนำมาปั้นเป็นก้อนโตขนาดประมาณไข่เป็ดหรือเท่ากำมือเรา นำก้อนน้ำอ้อยจุกใส่ ก้อนน้ำอ้อยจุกใส่แล้วก็เอาไปถวายวัดถวายให้พระค่ะไม่ใช่ถวายวัด ต่อมานะคะก็บุญพเวท เดือน4ค่ะ บุญพเวทก็คือ หรือว่าบุญมหาชาตินะคะ
ต่อไปค่ะเราแนะนำแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ
เดือน5นะคะก็จะเป็นเข้าสงกรานต์นะคะ ก็คือเดือนเมษายนนั่นเองก็คือก็จะนำ ไปส่งน้ำพระค่ะ ก็ค่ะเดือนนี้เดือนสงกรานต์นะคะ เดือน6ค่ะบุญบั้งไฟค่ะ ก็อยู่ที่ขอนแก่นเรามี นิยมทำกันในเดือน6เมื่อย่างเข้าฤดูฝนหรือฤดูการทำนานะคะ อันนี้ก็จะย่างเข้าฤดูการทำนาแล้วค่ะเราจึงจะนิยมทำ ต่อมาเดือน7ค่ะ บุญซำฮะค่ะ บุญซำฮะ ก็คือพิธีสะสางเสนียดจังไรออกจากใจเรานะคะ ซึ่งให้บรรดาผู้ผีต่างๆเข้ามาแทรกทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วย ประเพณีบุญซำฮะก็จะเป็นประเพณีที่ไล่เสนียดจังไรออกให้พระทำก็คือจะนิยมทำในเดือน7นะคะ ต่อมาเดือน8บุญเข้าพรรษาค่ะ เข้าพรรษาก็คือถือเอาวันแรมค่ำแรม1ค่ำเดือน8ค่ะ เป็นวันทำบุญเข้าพรรษากัน หรือทำบุญ บำเพ็ญพรรษาตามประเพณีที่ยึดถือมาตั้งแต่พุทธกาลว่าพระภิกษุสงฆ์อยู่จำพรรษาเป็นเวลา3 เดือนค่ะ ต่อมาเดือน 9ค่ะ บุญข้าวประดับดิน นิยมทำในวันที่ 14 ค่ำเดือน 14 ค่ำเดือน 8 ค่ะ เป็นงานบุญที่ทำขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ญาติที่ล่วงลับไปแล้วหรือเสียไปแล้วนะคะ ก็เราก็แบบ ไปทำบุญให้เขาค่ะ ต่อมาก็คือเดือน 10ก็จะเป็นบุญข้าวสากอันนี้ก็คือนิยมทำในวันที่ 15 ค่ำเดือน 10 นะคะ เป็นการทำบุญที่อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่ตายแล้วนะคะ หรือเจ้ากรรมนายเวรอีกครั้งหนึ่งซ้ำจากเดือนที่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้โดยการนำอาหารคาวหวานมารวมกัน แล้วก็เอาไป ถวายวัดให้เอา
ให้ผี
ไม่ได้ให้พระนะคะ เอาไป
ให้ผี
ให้ผีอะค่ะคนที่ตายแล้วหรือเจ้ากรรมนายเวรของเราเอง ต่อมาบุญออกพรรษานะคะ อันนี้ก็จะมีจุดโคมไฟจุดประทัดใช่ไหมคะเพื่อนๆก็จะเป็น ก็จะจัดชาวบ้านจะทำบุญตักบาตรแล้วก็ตักบาตรเทโวกันนะคะ ค่ะเดือนนี้ก็สนุกมากเลย ก็ได้ไปเข้าร่วมแล้วค่ะสนุกมากมากเลย เดือนสุดท้ายเดือน 12บุญกฐินนะคะ ก็คือเดือนพฤศจิกายนนี้เองค่ะ ก็จะนำมาถวายแก่ เราก็จะแบบ เพราะว่ามีพุทธบัญญัติให้พระภิกษุสงฆ์แสวงหาผ้าและรับกฐินได้ตามกำหนดดังกล่าว ซึ่งแบ่งออกเป็นกฐินหลวงกฐินราษฎร์กฐินสามัคคี ซึ่งส่วนมากเราจะเป็นกฐินสามัคคีนะคะคือชาวบ้านได้นำผ้ากฐินไปให้พระอยู่ที่วัดค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มพวกเรานะคะ ก็ประเพณีก็มีทั้ง 12 เดือน ได้มาที่โฮงมูนมังก็เข้าใจได้มากขึ้นค่ะว่างๆโยไทยตัวนั่ง
สวัสดีค่ะ
ก็ไทย
สวัสดี
ต่อไปก็
ไทยไทยไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าหันกูบอกหอดได้หรอวะ
เก็บทีละพวดตะโข
ทำว่างๆ แอคชั่นน้ำเด้อ
Gotta move
บัวไทย เออ
ถ่ายได้ไหนวะ
ดีค่ะ คันฉันที่ไทยหนึ่งของซ้ำเด้อเดี๋ยวเราต่อจาก
กดตรงไหน ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เนาะ
หันหน้ามา ค่ะเพื่อนๆถ้าว่างๆก็มาที่โฮมมูนมังได้นะคะ มีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับขอนแก่นได้มากมายเลยค่ะสำหรับพวกเราก็แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย